พูดกับพี่จะคนหมักคนแพงเนาะ คำสีเพิ่นกะอธิษฐานอธิษฐานยางนะ
อธิษฐาน
ต้องสอดบุญระวังหน่อยระวังหน่อย
โอ้ย
เย็บอะไร
เจ็บไปเขา
ก้อนขีด
อ้าวมันเลิกไปไหนจะมาได้ขึ้น
เดี๋ยวกันยังมาสิเลย
เอาก็เลิกทั้งทีวะ
ใครแต่ว่ากล้องถ่ายบ่เห็น
โอ้กลางจะบ่เห็น
โอเคบ่ล่ะโทรศัพท์ตัวนี้เข้าไป
ท้องนั่นแหละ สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาลอยกระทงรอบเด็กนะกับกลุ่มสาวสวยเออสบายดี คำสีบ้านพีนยังยิ้มได้อยู่เนาะสะกนไปซะเลย อันนี้คือแฟนใหม่เนาะแฟนใหม่ แฟนใหม่แฟนใหม่เด้อแฟนใหม่เด้อทุกคน
เด้อฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ
เนาะ เออเมื่อได้ตั้งซ่องนะเมื่อได้ตั้งซ่องเลย
เดือนหน้า
เดือนหน้าอ่ะเดือนหน้าของเดือนหน้าแท้ที่จะตั้งเลยเนาะโอ้ยสวยเนาะลูกสาว
บอแบบ
ฮะ
มื้อนี้จะไปหยังไปลอยกระทง
ไปลอยกระทง
จักโมงเนี่ยนี่
ตอนนี้จะโมง
สิบสองโมงอันหนึ่งโมงยังไป
สิบสองโมงยัง หนึ่งโมงยังปะ ไป ให้สบายดีไม่ได้ให้มาเต้น
อันนี้เมียใหญ่ได้นี่
เออสบายดีเมียใหญ่ก่อนเห็นอยู่ปะ
เออแต่ว่าสำคัญเมียใหญ่สำคัญก่อนเหรอบ่
เออ เอาไปไปไปจะไปสิก็ได้นะฮะ ไปจะเฮา เอาจะไปทางใดไปทางใดเอาไปซื้ออยู่ไซเฮาฮะ คนก็คนก็ยังหลายเลยทุกคน ตอนนี้ก็แบบว่าประมาณตีหนึ่งเลยประมาณเที่ยงคืนแหละหรือตีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เขาจะเป็นแค่
บ่อยร้อยกระทง
แฟนศาสนาคริสต์วะ ว่าหยอกวะ
สนับ
อ๋อพูด
บ่ยอเจอ
<laughs> เนาะ คนหลายๆเนาะทุกคนเนาะ นะ อ่ะพวกพวกก้อยเดี๋ยวพวกเผิ่งเด้ พวกเผิ่งเด้
ทุกคนมีแฟนอะเนาะ
คนมีแฟนอ้าวสิไปใส่เฮ้ย
ไอ้ซักคนไอ้ซักคนเนี่ยก็เป็นคู่เลยบ่
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ วิอายอายอายสิสิตั้งสิตั้งปีหน้าบอสปีไหนตั้งฮัน เดือนหน้าเนาะโอ้ย
ไปไป
ไป
อ๋อซักคนหกห้าจะปีนี่
แป๊บนึงไป ฮะ
ซักคนหกห้า
สกลอกหักมาสกลนะ ตอนนี้เป็นคู่กันแล้วเขาได้เป็นคู่เขาก็คู่กันเลยเด้อเนาะ เบาดีมนอกใจแหละแล้วเขาก็เป็นแฟนกันซะบัดนี้เนาะ บีบ ค่ะเขาจะย่างก่อนย่างไว้โพด
เขาคือยางไว้
เออจะได้เขาจะนั่นนะเมื่อยเมื่อยเลย
มันเป็นจะนั้นปวดเนาะ
มันปวดเขาครึ่งหลายเด้ เอาไปทางไหนเนี่ย
โอ้เขาทางลาดอีก
เข้าทางลาดอีกเนาะ ผู้คนกันหลายหลายเด้อเจ้า ขนาดเนาะ คำสีเด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ่ายอยู่ถ่าย มีอยู่มีอยู่เอาตัวใด โอเค อ่ะอ่ะถือก่อนถือกล้อง
จะส่งเสียงกันนะ
โอ้ยเนาะ
เอาเฮ็ดหยัง
มาแล้ว
ว่าดินลีเต้าพอเอื่อยทบีทหมอ
เอาเท่าไหร่ ฮะ
ไม่หน่อยมีบอก
บ่มี
อย่ามีไม่หน่อยดีบอก
บ่มี
โอเคถือ
ถือต่อเนาะถือต่อตอนนี้เราจะไปซื้อกระทงนะไปซื้อใส่กระทงฮะ
มันนี่ก็ ทาง
ไปผูกแขนอยู่ใส่ ตอนนี้พาน้องไผ่กับคำสีไปผูกแขนเนาะ บังคลามกับจะกินจะกินเนาะ ฮะ สิเฮ็ดหยังสิเอาใบหยังเอาใบหยัง
มาแลกแลกเงินก่อน เอาไปซิไปเศร้า
ก็โยนบักปุ้งโยนบักปุ้งนะก็ใส่โยนบักปุ้งนะทุกคนเนาะ ตอนนี้กันแหละ
ขอโทษพี่แดง
<laughs> คน คนลาวซัดซื่อเนาะ เอาเอา สิถึกอยู่บ่สิถึกอยู่บ่
บริษัทเนาะ
มารอบรอบเดิร์กเนาะทุกคนนะ แต่ถามว่า เออครับสามว่าจุกข่อยนะกันน้อยหนึ่งว่าตามความจริงเลยเนาะ มาเทศกาล ปะ
ผูกแขนน้ำกัน
แฟนอยู่จ้า กลับมาประมาณนี่ทุกคนแล้วมาเจ๊ขาวก็ตีถูกโอ้ยเลยเป็นนักเลงกันเนาะ เขามึงเอาอันเนอะ ครับสี แป๊บหนึ่งเด้อ ครับสีเอาเอาเอาหนึ่งบอสอันนี้อาคมบอส สองห้าพัน ว่าจังใดว่าจังใด อ่ะรุดเท่าใดรุดเท่าใด
อันที่น่ะคนจะผูก
อ่ะ
แม่ผม
<laughs> พูด โอ้
สามพันห้าสิบ หัวที่ว่าอะไรนี่
สองอันก็พอห้ามรอนำกันเลย
โหน่าสองอันสามสิบพัน ไม่คอยซา เอาสะกดโอ้สะกดซอยกันบ่ได้สมองให้นะ
แต่ละรถ
พี่น้ คนบ้านเดียวกันจังได้ขาดทุกคนนะ
เออเจ้าขอไปขายซอยจะไม่เบิดบาทเดียวบ่
จังหน่อยมันสิขาดไป
นี่ไป
จังอันจะเอาแต่จังอัน
เดี๋ยวสามอันโอ้สองอัน
ขาดบ่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ขาดแล้ว อ่ะกูวางอ่ะกูเป็นแนวนี้อ่ะเปลี่ยนตัวใหม่เดี๋ยวบ่
ให้เขาบริจาค ไป
สามอันสามสิบ เอาเอาสามอันนั่นแหละเอามา
โอ้ส่งแล้วคืนอันนี้
เขาลอยนำกันเด้
อีหยัง
ลอยแล้ว
ยังแหละ
เอา แต่ละคนแต่ละคนกันซึมกันน้อยหนึ่งเนาะ
บ่นะนี่ข้อยก็กินน้ำมะพร้าวคือกันนี่
ไอ้ซุกสื่อซอย
บ่นะ ห้าพัน
อาจจะบกงามคอยงามเห็นบ่คนบกงามกับคนงามซื้อ
แม่นบ่
แม่นเฮ้ยอย่าว่านั่นกว่า เขานอกใจเขาเขาต้องหาทางใหม่เนาะ
แม่น
แม่นบ่
ให้แม่
ไปซื้อซะห้าพัน
บ่
กับไผ่อีก
กะเพราเออแล้วใส่กะเพราเอาเผื่อเด้อเด้อเพราะว่าบ่มี
เดือนละสองพันนั่นนี่
อืมเพิ่นกันนะ
โอ้ตอนนี้ผมเจ็บเท้า
อะไร อ้าว โอ้ย ได้แล้วได้ข้าวพร้อมได้ข้าวพร้อม ป้าขนาดเด็กเดือนเที่ยงคืนคนกันยังไล่แหละบ่แม่นเฮามามื้อกลางเว้นนี่เฮามานี่บ่ เฮามามื้อเว้นก็มาตะบ่นี่ซะบ่
แม่บ่ กลางเว้นอยู่ตอนมันมีคนตอนมื้อนี้กลางคืนเขามีคน
อืม
ไปทุกคน
อ๋อปะปะปะเฮามาตอนนั้น
ไปปล่อยโคม
ไปปล่อยโคม
โอเคค่ะ มันจืดมันจืดเดี๋ยวมันจืด
เอาเอาล่ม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 
มาคอย
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
ได้ยี่บอจ้ะค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ก็มืดนิดหนึ่งทุกคนทางบนนะ วิวดีดีอยู่ปักเซเด้อสมเพิ่นว่าเนี่ยปักเซมีคำตอบ มีคำตอบอีหลีอีหลอเนาะ สวยแล้วหนึ่งสวยแล้วหนึ่ง กินบ่
กินโนดก็บ่อยาก
อ้าวกูว่าแน่นานก็ซื้อมาแบ่งกันเนาะ
ถ้ากินจะมื้อแลง
อย่าว่าแน่นานกลัวแห้งอกหักอยู่เอาคือเอาเข้าไปนั่นเข้าไปไหม ตอนนี้กำลังสีเนี่ยเด้อทุกคน เป็นบันได
นี่แหละอยู่นี่แหละเฮ็ดอยู่นี่แหละอยู่
เฮ็ดอยู่นี่เลยบ่
อยู่กลางเลินนี่แหละ
เอาเข้าไปจุดเลยบ่ มา มา สี่ร้อยสี่อันนั้นนะมาพี่เฮา จุดนั่นนี่แต่ว่า
แม่น
จุดนี่บะ
แม่น
เพราะว่า เป็นคนเป็นคนลาวอยู่บางเทื่อก็บ่ได้มาส่วนหลายลอยกระทงกันนั่นนะ เพราะว่าตอนยังน้อยตอนใหญ่เลยก็จุดจุดนี้เลยแต่ว่า
แม่นจุด ก็ตั้งไว้มันลุกให้มันได้ได้ลมได้หยังมันจังขึ้นนะนะ
บ่ เป็นจังไร ไอ้
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นจังซั่นน่ะโอเค เอาเยิ่มแน่นแหละ
คือได้อยู่บ้านนี่ฮะ
ได้อันนี้มันปุ่งขึ้นน่ะ
ฮะ
เอาขึ้นนู้นสุดหัว
โอ้ใหม่ก่อนวันนี้ฮะ
มันบ่ไหม้
คนฮะ
บ่ไหม้ดอก
โอ้ใหม่ปะ อุ้ยโอ้ย เป็นยังไงเป็นไง ต้องจูดตัวนี้บ่เอามันคือบ่ตึง
ตั้งคืน จักหน่อยมันบ่ทันได้ไหม้ทั่ว
รุ่นอยู่นี่ทุกคน
บางทีของเขาพี่น้องเอ้ยของเขาผู้
เขาก็จะขึ้นสูงแค่
บ่ฟ้าปล่อยให้ไหนเจ้
รอลุ้นดูนะว่าเขาเจ๊ขาวจะขึ้นบันได
อธิษฐาน
มันคือบพองมันคือบพองมันเป็นอะไรเนี่ยฮะ
จักหน่อยที่
โอ้ตาดูเนาะ คนอื่นเขาลงอยู่กลางเนาะเขาขออธิษฐานนะให้ลูกมีสุขมีลาภให้ลูกขึ้นไปสูงเด้อให้คนนิยมชมชอบทำยูทูบแบบมีแต่คนหมักคนแพงเนาะคนนิยมชมชอบเด้อทุกคนเด้อให้ไหม้ขึ้นขึ้นก่อนแต่ว่า
แม่
การมันจะขึ้นเลยได้นี่ฮะ ปล่อยเลยบ่
บ่ฟ้ามันไหม้ทั่วๆกันติ
กลัวเลยสวัสดีนี่นี่นี่แบบนี้นะ
เออจักหน่อยจักหน่อยจังปล่อยมัน
นี่มันจะปล่อยบ่ตาเด้อเกิดลูกเกิดดาวเด้อ
ปล่อยเบิ่งหา
ไปเลยบ่
เออ
ไปเด้อ
เออบ่ขึ้น <laughs>
โอ้ยไอ้เอาไม่ไม่เอาไม่ อุ้ยจะตก มันก็บ่เกิน
มันก็บ่ขึ้น
เออ ขึ้นเนาะอ่ะ
โอ้
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาสิไปตกใส่ดิ
ปา
เอาของเจ้ามา
งามเนาะทาเบาดีมนี่ของเบาดีมนั่นนี่
เออ ของบาดีมเอาของเจ้าก็ทายทายเลยบาดีมเพอร์เซ็นต์เองดอก
บ่นะให้เบาดีมซะ
เอาบาดีมบ่
เพิ่นเพิ่นเสียกำแพง
ของเจ้าขาวขึ้นหอดพุ่นเลยเด้อทุกคนพูดสูงขึ้นสูงขึ้นโอ้
โอ้
ย ขึ้นสูงเลย ปลาสะกดก็ขึ้นสูงนะพูน ของเจ๊ อันนี้ของเจ๊ขาวเด้อทุกคน หาขึ้นสูงแทกสูงหวานเนาะตาถูก อธิษฐานแล้วอธิษฐานแล้ว เสียอธิษฐานอย่าง เอาซุกมาได้จุดปะ
ฟังฮักกันตลอด
มาตอนนี้เนาะคำสีเพิ่นจะอธิษฐานอธิษฐานอย่างนะ
อธิษฐาน
ขอให้รักกันนานๆเด้ออย่าพิษ
รักกันนานๆปังๆนะคะ
อย่าพิษเถียงกันหลายเด้อแต่นี่ต่อไปกับพิษไม่ยั้งกันเนาะคุยกันก่อนเนาะลูกเนาะ แบบว่าให้สุขภาพแข็งแรงให้
โดย
YouTube กันนะยอดวิวหลายๆยัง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 ให้มันตึงๆก่อนให้มันตึงๆก่อน
แล้วฝ่ายมันอีกก่อนให้มัน แม่นให้มัน
ตึงๆแล้วมันจะพุ่งขึ้นเลยป้า พูนอยู่พูนสกลพูนพูนพูนของข่อยตัวพูน อธิษฐานยังแล้ว ป้ามาพี่โอ้ยยังเอามาพี่ อ่าได้แล้วโอ้ยคือไปทางนั้น ไปทางนั้น
เขาในเมืองคนเนาะ
จะเบิ่งจะพาเบิ่งรถ
เขาในเมือง
เออเพิ่นสิไปในเมืองเด้เพิ่นสิไป
ในเมืองหั่นนะ
คนในเมือง โอ้ยแพงกันกอดกันให้เบิ่งกอดกันให้เบิ่ง
จะไปซื้อยังแนวเนี่ย
เอาก็เอาแบบนี้เมื่อกี้นะเขามาขายนี่เมื่อกี้นี่เขาย่างอยู่
สูบ มันบ่ได้
มันบ่ไรบ่
มีพี่ก็ มีสิบ ก้น
อืม เอา บัดดีมไปใส่
เฮ็ดผู้เดียวนี่ว่ามีคู่เฮ็ดผู้เดียวไหม
เอากะคู่ผู้เดียวข่อยยังเห็ดผู้เดียว จูดแล้วแหละก็ไฟข่อยให้เจ้าแหละ
ขาดแต่มัน
ได้ขาดได้อยู่ได้อยู่ได้ได้เอาคุณน้อยแท้เนี่ยของเพิ่น
จุดให้คนนั้นไอ้ก้น ใช่คนนั้น
<laughs> บ่ได้ดอกนะบ้าว่าสิเนาะ มา บ่ได้ลอยซ้ำ
เลย
ขยะแล้วค่อยลอยเพื่อเจ้าแหละปะ
เย็นเท้าจากก็ลอยที่บัดนี้
ลอยเลยเด้ลอยเลยเด้
เขาเจ้าลอยแล้วบ่
ขึ้นแล้วขึ้นก้อนหมู่
อู้
ขึ้นสูงอีก
เห็นแล้ววาสนาสูงเลย
วัฒนาศูนย์สิมีแฟนกับเขาอยู่บ่สิได้ผัวนำเขาอยู่บ่มีบ่ จังได ไปปะปะยิ้มแน่เลยเอาขนาดยิ้มแน่ยิ้มให้เบิ่งก่อนยิ้มกัน โอ้ยจริงใจเหลือเกินปะ เมื่อนี้ตามตามแบบว่าตามติดคู่ คู่แบบว่าคู่หักเริ่มต้นเนาะ กำลังจะไปได้สวยดูจับไม้จับมือนี่เนาะ
ลอยโคมแล้วบ่มีอยู่ไหมเนาะ
นี่นี่เท่าไดก็
สิบพันเงิน
สิบพันเงินปีนี้ก็ลอยกระทงคนเดียวแหละ
คนเดียวจะไม่มีคอยนี่
คนรู้ไทย อืมก็มีน้องไพ่เนาะ
ใจขอบใจ
กับปีนี้ก็คือว่าวแหละ
ปีหน้านี่แม่นไม่ครูแล้วปีหน้านี่
โอ้ยเพิ่นเพิ่นอวยพรให้มีคู่เลยขึ้นล่องซ้ายเพิ่นก็มีคู่เด้
แม่
แม่เจ้าหน่อย
เฮากา
เจ้าหน่อยจะก็มีแล้ว
มีคู่เนาะเขาต้องเอาไป
มือนมือนก็เห็นเลยนี่
นะ มือเห็นบ่
เห็นโผ
เห็นคู่หรือปะ
ปะ
อธิษฐานปะ
อุ้ยคือสวยแท้
เกิบบ่
ฮะงามบ่
เกิบบ่
เอาเฮ็ดใจปัน
อ้าว
ฮะ
งามคือผู้ซื้อแหน่
งามคือซื้อปะ
น่านเห็นบ่ ปะ
ขอบใจเด้อเอ้ยเด้อ
ใจเด้อกับใจเด้อเพิ่นอวยพรให้แบบว่าปีหน้ามีคู่อ่ะปีนี้ซะเนาะ
ใจคือกัน
บ่ลอยกระทงแล้วเนี่ยไปฮับ
กับไฟเฮาเด้ กับไฟเฮาอยู่ไส
ลอยกระทง น้ำเจ้าบ่เฮ้ย
แป๊บนึง
ลอยกระทงแล้วนี่แม่นได้คู่นั่นนี่
ได้คู่แน่นอนเนาะเพราะว่ากามาเนี่ยก็เป็นกำลังใจเพิ่นสอง
คอยให้เจ้าถือได้บ่
น้ำข่อยบ่
คนได้
บ่เห็นน้ำเจ้า
เห็นบ่
มันพอจับ
บ่น้ำไอซี
นี่
ปะ
เห็นบ่มีแต่ตัวไม่ใช่
ข่อยลงเลยจ้ะ
เราไปลอยกระทงกันเลยทุกคน
เราไปลอยกระทงกันเนาะ
เราไปลอยกันเลย
มีคนให้กำลังใจเนาะ
เราไปกันเลย
อยากจะมา
โอ้ย
โอ้ลบเดินลบเดินลบเด้อ
เกือบคอยล่ม
คอยเด้อ
ไปคอยไปคอยแต่คนก็ยังหลายอยู่นะหน่อย
แมน นี่ก็ซ่องมุ่งอย่างเลยเพราะว่า
แปลว่า สองโมงยัง
แมนทำนี่เขาลอยกระทง
เขาลงนี่บ่ได้บ่ ลงได้บ่แถวนี้เบิ่งมึงฮะ บ่คำสีบ่แท้
บอย บอยบอยมันไม่กินกันซ่ายา นี่บ้านนี่ได้
ได้บ่ แม่นบ่
ลงได้บ่
ได้บอยจะบริ
มันก็หมื่นแท้
คอยนี่มีบากมันอยู่
ไปคอยปะเออมีบักอยู่ คำสีลงได้บ่ เนี่ยก่อน
โอเคไหมคะคอย
รู้สึกแบบว่ามีแบบกำลังกำลังใจส่วนหนูส่วยหนุนหลายๆเลยนี่ฮะ
เอาฝาเด้อขอสิลงก่อน
ต้องกอดอุ้ยระวังได้หน่อยระวังหน่อย
โอ้ย
เย็บอะไร
เจ็บบ่อยเขา
ก้อนขีด
อ้าวมันเลิกไปแล้วจะมาได้ขึ้น
เดี๋ยวกันยังมาสิเด้อ
มันก็เลิกทั้งสี่บะ
ใครแต่ว่ากล้องถ่ายบ่เห็น
โอ้กลางจะบ่เห็น
โอเคบ่ล่ะโทรศัพท์ตัวนี้เข้าไป
ท้องนั่นแหละบ่
เช็ดเตะกับจัก
โหเป็นยัง
อุยาได้บ่บ่กดทางนี้ ฮะ โอ้
คอยบ่ เขาจะสัตว์ดอก
เขาเฮือบ่
เป่าเพื่อนนะ
เจ็บโอ้ยเจ็บบ่
เจ็บบ่อยเขา ตอนนี้ก็เกิดอุบัติเหตุเด้อทุกคนเนาะ
บ่บ่ได้ตัดออก
บ่ตัดดอก เจ้ขาวเพิ่นก้นขี้ทาง
นึกว่าสิใกล้นะบัดสุดท้ายกับทางเติม
พอยังบ่ค่อย
ฮ่านี่ไอ้ขาวตัดเป็นไฮไลท์เด้อ เอาเป็นไฮไลท์เลย
ต้องถามต้องถามพระเจ้าเนาะไพโสดแต่เป็นรอยกระทง ว่ากับซี
ฮะ
เอิ้นพระเจ้าโสดนะผู้ใดโสดเนาะ
สับทองเอาเลยบ่
ย่องย่อเป็นค่อยๆป้าบ่ โอ้โห อ่ะเขาลอยอยู่ใส่
ลงเท่าไรลงเท่าไร
ลงทางนี้
นี่เท่านี้แหละเอามา
มันใกล้
ระวังลมเด้อเดี๋ยวคอยคอยก็ล้มได้กิน
ทับสีกันลบแล้ว
นายจะบังระวังลมได้
เจ้าหันเด้อฝ่าทาคอยเขาสิดึงจะไหว
หรือว่าเป็นยอดเกิดบ่หน่อย
คนมันโกงมันหมด บ่หาว่ามี
ไอ้
จะแม่นซาด
จะเป็นชาติเนาะ
คอย
เด่นเจอผู้เก่าเลยอ่ะยืนอยู่นี่แหละ
อยู่นี่ก็ได้โอเคอ่ะ เอาก็ไฟก็ไฟดิ
ไปอยู่นี่แหละโอ้ย
ไฟให้เราเด้ ขอให้โชคมันร่ำรวยเด้
ขอให้โชคมาร่ำรวยเนาะเป็นยูทูบ
อ ค้าขายร่ำรวยขายอ่าเอียกเฮ้ยปิ้งไก่เด้
ขายปีกไก่ไก่อย่างนั้นหลายๆเนาะไอ้คน นี่ก็ไพ่บรรลุ
เด้กาแฟ
น้องไผ่ก็ซอยๆเนาะ
จะถือก่อน
โอ้ลอยกระทงกับแฟนบ่
บ่น้องไผ่
มันล่มเว้ย
กั้งอยู่ลม ใส่บ่ได้ใส่ฮัม ใส่แล้วอธิษฐานอะไรกันอยู่ในมันมันจะบ่เอากระทง ยังลอยเด้
โอเคบ่
ได้แหละได้แหละ
อ้าผุนค้าขอรูปค้า
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าสิตกหันเฮ้ย
อุ้ยขึ้นก้อนขึ้นก่อน
เฮ้ยเจ้าสิตกหัน
โต๊ะเหรอ ขอโทษเด้อ อ่ะ
ขอบใจขอบใจป้าเนาะสิเฮงเมื่อปีนี้น้องไผ่
เบิ่งโทรศัพท์ แค่ที่ว่าสิไต่ลูก
ลูก
โอ้เป็นคนหาเอาเลยเว้ย อ้าว บ่ทันแล้ว
มาขอว่างลงกันเลยลูก
จบเลยบ่ได้สามวัน
หืม
โอ
ของเจ๊ขาวก็ไปแล
้
เจ๊ขาวไปแล้ว
แล้้ว
ว
ไล่ไปลูกไล่ไปไล่มันออกข้างนอกผมมันสิไปตอนไปไล่ไปไล่พุ่นลูก
ความ ชั่วให้หยังก็ขอให้ไหลไปในมื้อนี้วันนี้เด้อ
เข้าคืนแหละ ไล่ไปเนาะ
มื้อหน้ามื้อไหนขอให้มีแต่ความโชคดี
ไม่ต้องโชคดีเข้ามาในชีวิตเนาะก็ขอบมกขอบใจเนาะว่าจักน้องไพ่น้องทรายเนาะ
ขอแต่ให้
ก็ขอบมกขอบใจแหละเมื่อกี้นี่กันเนาะ
ไม่ต้องขอบใจเรา
เกิดอุบัติเหตุน้อย เพราะว่าบ่ฮู้หนทางเนาะ
โมเมนต์แบบอุ้ยมันเหมือน
กา อุ้ยหมื่นไปอู้ระวังลูก
ไปขึ้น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 
ไปขึ้นก่อนขึ้นก่อนไปอุ้ย พี่นี่ร้อยกันโลปีไว้ปะ
โอ้
ได้ได้ได้ไม่ยากดอก
แบบลำบากแห้งเลยทุกคน
ลำบากเลยนะ
โมเมนต์
อุ้ย
ขี้ดินทรายมันเหมือน
โอ้ยสภาพแต่ละคนนะ
มันเป็นยังแต่ว่ามันก็สำเร็จไปด้วยดีเนาะ
นี่แหละเห็นที่เจ้าหักแพงกันขอก็ดีใจแหละว่าจะสื่อเนาะกามาก็ถือว่าสำเร็จแหละ ก็อันเนี้ยก็โคมลอยก็
แมนขึ้นแบบงาม
ขึ้นแหละงามแห้งเด้อ ครั้งแรกที่โคมลอยขึ้นสูงในปีนี้
และปีที่จะสิปัง
สิปังเนาะก็ขอแบบว่านะก็อธิษฐานไว้ดีๆเลยอยากมีเนื้อคู่นำ
ข้อยเว้าตรงๆเด้อ
ฮะ
ข้อยเกิดเป็นคนมาข้อยบ่เคยบ่เคยปล่อยโคมลอยจักเทื่อ
เออครั้งแรก
เคยข้อยเคยมีแฟนแต่ข้อยบ่เคยปล่อยโคมลอยนำกันบัดนี้นะแต่ว่า
ครั้งแรกปะ
มันขึ้นแบบสูงบัดนี้ข้อยโคตรแฮปปี้เลย
ภูมิใจเนาะ ภูมิใจแห้งนะนะกะคลิปนี้ก็สิได้จบเท่านี้เด้อจังได้ก็ฝากขอบคุณคำสี
โอ้ยินดียินดี
ลูกน้องน้อยเนาะ
ขอบใจเจ้าคือกันแหละ
น้องน้อยขอบใจเลย
ขอบใจกัน
ที่ให้มิตรภาพดีๆที่ให้ได้เจอกันทำบุญร่วมกันแล้วจะได้มาเจอกันเนาะ
แมน
ก็ขอมกขอบใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนี่ยเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาแน่ท่าน
โฆษณา
เอฟ ซี เจขาวกับฝากติดตามช่องคำสีกับ
เพราะว่า
ลูกสาวหน่อยน้องสาวก็ได้เอาน้องสาวเนาะมันจะกับ
แล้วก็ฝากส่อง ฝากส่องเจ๊เขาไว้ด้วยเพราะว่าจะได้เขาก็จะได้ถ่ายคลิปน้ำกันได้เลยอยู่
แม่นแม่นแม่นเพิ่นก็สิไปเซโนเด็กคำสีสิพา
แมน
นะ
ข้อยพาไปอยู่แล้วนะ
ไป ไปหาแม่ย่าอยู่เซโนเนาะ ก็ขอมกขอบใจแหละบ๊ายบายสบายดีสบายดี